หากคุณเป็นคนที่มีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะ เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมัน โรคหัวใจ 4 ปัจจัยนี้ทำให้เส้นเลือดทั่วร่างกายของคุณเสื่อม เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเส้นเลือดให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ผมขอแนะนำให้รู้จักเครื่องนี้ครับ EECP เป็นเครื่องที่เรานอนเฉยๆ เส้นเลือดของเราก็กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมได้ครับ เราไปดูวิธีการทำงานของเครื่อง EECP กันครับ การทำงานของเครื่อง EECP เราจะต้องดูองค์ประกอบดังนี้ 1. ชีพจร 2. ความสมบูรณ์ของร่างกาย 3. ตรวจเช็คถุงลมโป่งพองในท้องบริเวณช่วงล่างครับ เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเราถึงจะทำเครื่องนี้ เครื่องนี้ตาม recommend ของเครื่องควรทำ35 ครั้ง 1 อาทิตย์ควรทำ5 ครั้ง น้อยสุดได้แค่ 3 ครั้ง ลักษณะการทำงานคือ มันจะเป่าลมเข้าไปบีบกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะไล่เส้นเลือดจากช่วงล่างขึ้นมาสู่หัวใจ เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องนี้จะทำให้ หลอดเลือดของคุณแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีเลือดเข้าไปเลี้ยงในหัวใจสมบูรณ์ขึ้น เปรียบเสมือนการออกกำลังกายเพียงแค่คุณนอนเฉยๆเท่านั้นเองครับ คนที่สนใจสามารถติดต่อเราได้ที่แฟนเพจ Facebook พิมาเวลเนสพัทยา หรือติดต่อมาได้ที่ ได้เลยครับ